มื้อนี้ใส่ผู้ซอยผมสิใส่ไฟปกครองเด้อมื้อนี้ผมสิใส่ไฟปกครอง เฮ็ดแนวอย่างแนวกินสู้กินครับ ไอ้ ผู้ซอยทั้งสองผู้ซอยเลย นี่มันกำลังปรุงเครื่องอยู่ เพิ่นสิเฮ็ดกุ้งโคโยตี้ครับ
อยู่โคกบ้านกระหนวนบ่จืด
ผู้ซอย ผู้ซอยวิทยาอยากกิน หัวหนู ผู้ซอย อีกผู้ซอยหนึ่งผู้ซอยยุโรปเฮานี่อยากกินก้อยกุ้ง ผมจัดให้เลยครับมื้อนี้ ครับกะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ลุงป้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แฟนคลับ เอฟ ซี และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับกะกลับมาผมมาพอกับสามทิดชาแนลเถ่าเตะแขวเตะแอวยังหนุ่มคือเก่าครับ ครับมื้อนี้สามทิดผ้าเขาคั่วครับ ผู้ซอยวิทยาอยากกินอ่อมหนูว่าท่านสามทิดจัดให้ครับ ออกบ่ต้องเอาหลายตัวเดียวพ่อครับน้อยๆแข็งๆครับเดี๋ยวไปเบิ้งเลยครับครับกุ๊กเข้ามื้อนี้ครับนี่
ครับวันนี้ก็มาเกี่ยวใส่สวัสดีครับ
อ่ากุ๊กเข้าครับมื้อนี้ให้เราเป็น
เปลี่ยน
กุ๊กเพราะว่า เชฟบ้าวสุภาพบ่ว่างมื้อนี้ นี่ครับมื้อนี้ให้ผู้ซอยวิทยาเฮาเป็นกุ๊ก เราว่าเราจะกินขัวหนูอ่อมหนูสูตรโบราณสูตร
ของแขเนาะ
โบราณสูตรเก่าสูตรแก่เฮาอันนี้ก็มีครับมื้อนี้ สิให้ผู้ซอยสองผู้ซอยเพิ่นเฮ็ดครับอันนี้สิเป็นกุ้งเต้นมื้อนี้สิเฮ็ดแบบ กุ้งโคโยตี้ครับนี่เพิ่นกำลังตำเครื่องครับ อ่ามาเบิ่ง วัตถุดิบเฮานี่แหละครับวัตถุดิบเฮาก็คือหนูครับเออ โอ้ว่าตำสังกะสี หนูครับหนูใส่หนูมาตัวหนึงครับ หนูฟาร์มเพิ่นนั่นละหนูน้ำตรงน้ำทาบ่มีดอกครับเดี๋ยวสิได้วาดรูปกินเราครับต่อไปหนูน้ำบ้านสามทิศ นี่ครับเพิ่นกำลังตำเครื่องอยู่เฮ็ดสูตรเก่าสูตรโบราณ ว่าได้เฮ็ดหยัง ลีลามากมายครับ
อยู่รอขอบหัว
มื้อนี้ใส่ผู้ซอยผมสิใส่ไฟปกครองเด้อมื้อนี้ผมสิใส่ไฟปกครอง เฮ็ดแนวอย่างแนวกินสู้กินครับ ไอ้ ผู้ซอยทั้งสองผู้ซอยเลย นี่มันกำลังปรุงเครื่องอยู่ เพิ่นสิเฮ็ดกุ้งโคโยตี้ครับ
อยู่โคกบ้านกระหนวนบ่จืดหรอก
เอาแบบ เต้นเต้นโคโยตี้เลยมื้อนี้
เออดอกสีมันนี่เด้งที่ใส่ล่ะ
เพิ่นกำลังหั่นไอ้บักเคียขึ้นติ
แม่น
เคียขึ้นใส่ครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดน้ำ น้ำมันก่อนครับเพิ่นยังเสียวกุ้งลง
มุ้ยปลา
เดี๋ยวจังเบิ่งขั้นตอนครับ เอาแม่บ้านทิศลาเอาหยังมาขายนี่
มาแบ่งกัน
แม่บ้านทิศลาเพิ่นเอาบักบวบมาจะใส่บุครับบักบวบไง คุณเพิ่นเอาบักบวบบักทั่ว เพิ่นปลูกเองครับนี่ บวบบักทั่ว ปลอดสารพิษ เอาให้ผู้ซอยวิทยาเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมหยังก่อนครับ ก็เฮ็ดคือบ้านคือเมียเพิ่นนั่นละกลัวหนูกลัวหยังก็ได้ เอาขมบ่ สูตรขมบ่ บ่ขมเนาะ กุ้งก็สามทิศใส่มาแล้วครับก็สามทิศเพิ่งออกเวียนมาเด้อ อันแบ่งให้ ยายนางไปนำพลเครื่องมันบ่ถือครับช่วงนี้ฝนมันตก น้ำมันไหลกุ้งมันไปทั่วทีบครับ ผู้ซอย ผู้ซอยวิทยาอยากกิน หัวหนู ผู้ซอย อีกผู้ซอยหนึ่งผู้ซอยยุโรปเฮานี่อยากกินก้อยกุ้ง ผมจัดให้เลยครับมื้อนี้
เขียนที่ถุงแค่จะบวชมันบ้างอยู่
ผมมันมันผิดกฎผิดหยังวะครับผมใส่ไฟปกครองมาที่น้องกินนี่ครับ
<laughs> บ่ละ
เนาะเพิ่นคือสิบ่ ดำเนินคดีกับผมดอกเนาะ
เนี่ยไม่กินเนาะ
เอาเอาปลาแดกใส่จังหน่อย ขาดปลาแดกบ่ได้ครับ
ขวดมันต้องปลาแดกเนี่ย
หัวอ้อมนี่ มันต้องหนงต้องนัวครับ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เราปรุงเครื่องปรุงหยังหาเครื่องมาใส่มันครบก่อนครับ
ว่าท่านครบผักบ่นี่
นี่เป็นสูตรลับของเพิ่นเลยครับ <laughs> เพิ่นว่า สูตรในของเพิ่นบุมีบอกนี่นี่นี่ที่เด็ดคือบักเขียคืนนี่ครับ เข้ากันดีขนาด กุ้งโคโยตีแล้วว่ะ คุณแม่ผู้ซอยเพิ่นก็สิตำมะฮุ่งกินตำมะฮุ่งยามมื้อเช้าจังไดเนาะ
ใส่เดี๋ยวนี้
บัดนี้เนาะเอาใส่อ้อมหนูติมะฮุ่ง
อืมฟัน
เอาเพิ่นสิใส่ขัวหนูผมนึกว่าเพิ่นสิตำครับเพิ่นสิใส่เอา ผักเอาบักฮุ่งด้วยครับเป็นผักมื้อนี้ใส่ขัวใส่อ้อมเนาะ เพราะว่าหนูเพิ่นว่ามันบ่ขอนครับผักใส่กับมะระขี้นก อยากได้แต่ผักแก่นขมนะครับมันมันหายากก็เลยสิเอาเป็นบักฮุ่งเนาะครับ ฝ้าวจังหน่อย ช่วยแล้วตอนนี้ หาเทียเพิ่นมี ภารกิจเพิ่นไปเนาะครับสร้างผู้ซอยวิทยา ไปทางไหนบ้างมื้อนี้
ไปหาหมอ
บ่นัดติ
นัดหมอไว้
นัดหมออ๋อเพิ่นที่ไปหาหมอโอ้ยบุญดูครับ เอาอันนั้นอันนี้ใส่ใส่
เดี๋ยว
เครื่องหมอเหรอ หนูตัวเดียวครับกินบ่หมด
ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะมากินน้ำกันพี่น้อง นี่อยู่ศาลาบ้าน ผู้ซอยเฮานี่แหละครับกินอยู่บ้านผู้ซอยแอดผู้ซอยยุโรปเฮานี่แหละไอ้ไส้นี่แหละ หอสมุดนี่
หนังสือชุมช
หนังสือ
น
ชุมชนครับ บ้านสามทิศนี่แหละทาง อาจารย์ทางคู่กศนเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะครับเอาไว้ให้ไทบ้านลูกหลานเฮาหรือว่าผู้เฒ่าผู้โถผู้ใดอยากมาอ่านหนังสือหนังหาข่าวสารต่างๆก็ นี่แหละครับ
ว่านไปว่าน
มาหม่องนี้เลยครับเพิ่น ศาลาหมอง หน้าบ้านผู้ซอยนี่แหละครับ นี่ครับ ทิดก้มกับมาแล้วนี่มาทิดก้มก้ม คุณเพิ่นสิไปว่านปุ๋ย
ไปเจ้าจะไปว่า
เอากินข้าวก้อนยังไป
ไปยังพยายามท่านได้ไปอยู่
เอาเพิ่นไข่คนปุ๋ยไปที่ก้มสิไปว่านปุ๋ยเพิ่นสิส่วนผมไปน้ำนี่ผมคือผมก็ออกเวียนมาเนาะเนาะ กินข้าวก้อนจังไป มึงดูครับเครื่องเพิ่นเฮ็ดท่านแล้วเลยครับนี่ผู้ซอย หลาย เฮ็ดเป็นย่ำเป็นเมียงไปเลยผมว่านี่ มันมันก้อยบุบุ แต่ว่าเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บเลยครับขนาดเครื่องนี้ ไม่ต้องเอากุ้งใส่ก็สีแซ่บอยู่นั่น เอาคุณแม่คนสวยสิไปยังครับ ผมมาเบิ้งขัวหนูขัวหนูพากันขัวหนูกินคุณแม่กินเป็นบ่ครับ เอา
หนูอีหยัง
คนคนคนให้ร้านเนี่ย
อีหามึงหนูอีหยัง
หนูฟาร์มเฮานี่ล่ะหนูบ้านเฮามันบ่มีดอก พอดีผู้ซอยวิทยาเพิ่นอยากผมก็เลยจัดมาตัวหนึ่ง เอากำลัง ขัวให้มันสุกอยู่ครับเดี๋ยวให้น้ำมันบกพุ่นละจังสิเติมน้ำไหม ขัวหนูขัวเนื้อหนูให้มันสุกก่อนเนาะ โอ้หอมครับหอม มากินมาอยากน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สองเมนูมื้อนี้ขัวหนูกุ้งโคโยตี้
ตอนนี้ขวดน้ำแห้งก่อน
ให้น้ำมันแห้งก่อน
ขวด
เอาโดยเชฟผู้ช่วยวิทยามื้อนี้ บ่แม่น มื้อนี้บ่าวสุภาพบ่มาครับบ่าวสุภาพกูมัน
อันนี้แม่เถาป้อยเนี่ย
ฮะ
แม่เถาป้อย
แม่นบ่ล่ะ ปาดกุกหยังมาหลายแต่ครับเพิ่นเอาบกฮุ้งใส่แล้วครับเอาบกฮุ้งลงขัวให้มันอ่อนจักหน่อยเพิ่นว่า
หลายแล้ว
เทิงแม่ผู้ซอยเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยเทิงคุณแม่คนสวยเพิ่นก็มาเฮ็ดซอย
นั่นถ้าดู
หากินยากเลยครับหนูซุมื้อนี่น้ำบ้านสามทิศบ่มีดอกนอกจากเขาสิไปเอาหนูฟาร์มหนูหยังมากินเนาะครับ
บักนอดเอา
ถ้าผู้ใดได้อยู่น้ำตรงน้ำทาถือว่าเก่งครับ
ผักยัง
หนึ่งละคนกินคนล่าหลาย สองมันก็คือตะคือว่านะครับเทคโนโลยีเนาะครับสารเคมีมันก็หลาย
แท้เด่น
แล้วก็ แรงอาศัยเขามันกับบ่ใครมีครับเดี๋ยวนี้ เป็นโพ่นเป็นป้ามันกับบ่ใครมีครับ
นี่ครับสารเคมี ขอโทษครับ
บานนี้ป้าอ้อยมันก็หลายเนาะครับงูก็คืองูเหลือมงูหลามนะครับมันหลาย
เดี๋ยวมัน
มันเป็นศัตรูของหนูเลยครับ ทางบ้านสามทิศนี่หลายเลยครับ งูเหลี่ยมงูหลามนี่ น้ำปลาอ้อยปลาหยังเนาะครับน้ำห่วยน้ำหองน้ำ บ้องบ้องน้ำท่วมนั่นก็เห็นขึ้นมาอยู่สองตัวครับ ไทยบ้านมันก็เห็นอยู่ตัวใหญ่ตัวนึงซ้ำ ขาซ้ำขาแข้งขาตุยเขาพุ่นละตัวนึงซ้ำแขนเนี่ยครับเพิ่นเห็น เอาให้ผู้ซอยวิทยาขัว หนูขัวบักหูให้มันอ่อนจังหน่อยก่อนครับผู้เฒ่าเพิ่นสิบ่มีแขวเพิ่นว่าเฒ่าแต่แขวซื้อ แขวนุ่มแล้วแขวนุ่มแล้วผู้ซอยวิทยาเขาเริ่มแข็งแรงแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้หมอนัดนัดหมอ
กันนี่แหละครับบรรยากาศ บ้านสามทิศแล้วครับแดดกำลังจีจ้ามานี่แดดค่อนข้างจีจ้าได้ผมว่าแดดคักสีฟ้าบ่มีจัก ก่อนเลยครับมองดู ทาง พาบ้านสามทิศครับทางผีกับไปทางเขื่อนโน่นสังหนองบัวลำพูครับ ทางปีกับไปทางน้ำพองเขาสวนกวง ถนนเส้นใหญ่มิตรภาพครับทางนี้ไปได้ครับ ครับบรรยากาศบ้านสามทิศบ้านน้อยๆครับบ้านไม่ใหญ่ครับ ประมาณร้อยหลังคานี่แหละ
ว่าเจ้าแด้
คนขึ้นผู้กับไรครับคนขึ้นผู้ไรมานี่เห็ดมันแดดเห็ดคือสีออกละแต่ว่าสามสิบบ่ขึ้นหรอกครับ เอาพ่อได้อยากได้กินตุ้มเพิ่นกะไปหามา ขายมาอย่างกะหลายเนาะครับ ทิดคมเฮาก็จะไปว่านปุ๋ยให้พี่สาวผมนี่แหละ พี่สาวเอิญที่คม เอาเครื่องพ่นเอาเอาเครื่องของสามทิศนี่แหละครับไป จะว่าสามทิศที่ว่านของสามทิศเนาะครับอยู่หน้าโคก
เป็นไปบ่ได้ดอกคือสารพัด
กุ้งก่อน
เดี๋ยวสิให้ผู้ซอยวิทยาเพิ่นซิมน้ำไอ้ เครื่องปรุงกุ้งก่อนผู้ซอยยุโรปเพิ่นเฮ็ด เป็นไง
ผักหอมขายอยู่นี่
โอ้แมนอยู่คือคือ
เอากุ้งลงเลยบ่
กุ้งมาคนเลย
เอามันสิเศร้าเต้นก่อนเดี๋ยวให้ให้ขวหนูเฮาสุกก่อนเป็นหยัง
ปั๊มกันเดี๋ยว
นี่ครับกุ้งก็ <coughs> ใกล้ใกล้จะตายมันแล้วครับกุ้งมันนั่น ก็ผมตัวผมสิยามาถ้าพุ่นก็โดนเติบแล้วเนาะครับเนาะ
ใส่เครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจังเอาเอาเอากุ้งนี่ใส่ใส่ในเครื่องมันเลยให้มันเต้นเดี๋ยวเอาฝามาปิดไว้ครับนี่เราปิดเนาะ
ไม่ใช่มันกิน
เดี๋ยวรอให้ขวหนูอ่อมหนูสุกก่อนครับ
ถ้าละกินเดียวตอนนี้กูอยาก
เอามาแล้วพี่น้องมาเนี่ย
ซากเกินไป
เดี๋ยวให้เพิ่นตักใส่ถ้วยใส่จานมากินน้ำกันมาเนี่ยให้แม่ผู้ซอยเพิ่นตัก ได้รับความอนุเคราะห์จากเพิ่นมานี่เพราะ ยืมสถานที่เพิ่นเพียกกุ้งผู้
กูก็เอากู
ซอยเพิ่นก็ใส่แล้ว
ผู้ใด
เอาเป็นกุ้งโคโยตีพี่น้องมาเด้อ
เนี่ยมึงเจ้า
มามาพายของเขามาครับพี่น้อง
ย่างอ้อมบ้านเลยเนาะ
โอ้ย
แม่ค้าขายหอมมันก็สิไปได้บ่เนาะบ่นี่
มาเด้อมากินก้อยกุ้ง
มากินก้อยกุ้งครับ มาครับพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
เฟซกินเนี่ย
นี่ครับพักเอาง่ายๆมื้อนี้เอาเป็นบกฮู้
เขาก็มากินเขาเบิ่งวันเนี้ย
ผู้สูงอายุหลายครับบ่เป็นผู้เฒ่าเด้อผู้สูงอายุ เป็นยานเพิ่นยำบ่ได้กันผักแก้นขมมันหายากครับช่วงนี้มันเป็น หน้าฝนเนาะครับน้ำก็ท่วม
นี่นกผมจะจะเม็ด
คมอย่าง
น้องพ่อนเด้ มักขมมากัน
น้องพ่อ ได้แต่แม่
โอ้ยกินสามสี่คนนึงมาตักหลายเถอะครับมามาพี่น้องมาพายของเขามาครับ มาอยากมากินน้ำกัน
เรา
ผู้ซอยวิทยาเอาซุปเห็ดตะไคร้มาอีกบ่เนี่ยป๊าดมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
กินทั้งเบ้าเลยไข่ผักหอมกับงามครับรวยใจรวยใจ
เอาเอาเพิ่นอยากให้เอ็น
ไปไปเอาของมาแม่
โปรโมทร้านให้เพื่อนเพิ่นขายผักความครับเพิ่นเย่ เย่ของเฮานี่ล่ะเย่บ้านน้องแว้งน้องขามนี่ล่ะเพิ่นเอาผักความมาหาขายครับ ผมก็อุดหนุนเพิ่นไปแล้วล่ะ
ผักหอมงามงามจ้า
เพิ่นบ่ได้ปลูกเองหรอกครับเพิ่นก็รับเพิ่นมาคือกันล่ะ
ผักหอมดินกับโลละห้าสิบจ้ามาลอกแล้วผักดินเป็นกิโลจ้าได้ต้นหอมหน่อยหนึ่งจ้า
โลเท่าใดผักหอมซุมื้อนี้
โลละห้าสิบจ้าผักหอมผักหอมโลละห้าสิบผักหอมล่างโลละหกสิบค่ะ
ถือคือแพงนี่ ถือคือแพงเดี๋ยวนี้
ผักหอมปานกลางค่ะ
ปานกลางสิปกติเท่าใดพอดี
ปกติคันแพงที่สุดผักหอมล่างโลละร้อย
อ๋อครับครับมามามากินข้าวแม่ค้าอะไร
กินรสจ้า
มามากินข้าวน้ำ
แม่ค่ะ
กันมาเนี่ย
จ้า
นี่ครับสามคนพร้อมพันผู้ซอยยุโรปผู้ซอยวิทยาครับผมนี่ครับกับแม่ผู้ซอยเพิ่น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลย
มาครับพี่น้องมานี่มา มา มากินหลาย
อ้อมหนู
ออมหนู อันนี้ซุป เห็ดตะไคร้ผู้ซอยวิทยาครับ กับกุ้งโคโยตี้นี่ โอ้ยมาพี่น้องมา เดี๋ยวผมชิมมาก่อน มาแซ่บกับป่วยผู้ซอยวิทยาว่า
กุ้งเต้นเต้น หนวด
ชิมมังออมหนูก่อน ถ้ามาผมออกผมมาใส่พอดี บักฮุ้งกับบอลเลยปานไหนพอดีครับยำ ละลายในปากแต่ว่าหนูหนูนี่อยากอยากแก้จังน้อยอยู่พี่น้อง กระดูกกระดูกแข็งหนูฟาร์มเขาเนาะ ปลากุ้ง อือตัวนี้เด็ดตัวนี้เด็ด แต่ว่ามันมันเป็นคนตีหรอกมันโดน
เนี่ย
มันเมีย มันเมียผู้ซอยมันวานมันอยู่
กินมันจะเดือดเลย ไม่ร่วน
หันใจลงแน่หรอกครับพี่น้องมันน้ำมันก็ลดลงแล้วเนาะ
อืมเอา
เขาก็เริ่มเงยข้อเงยยังไงแล้วครับ
ฝนตกล่างแล้ว
ฝนก็ตกมาล่างหมอกก็ล่างเรื่อยอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ต้องหันโอ้ยสามทิศ
เดี๋ยว
หันใจกระบอ ลงขึ้นน้ำเขาน้ำน้ำครับ เอาคุณเขาคุณน้ำเนาะครับมันกระบอเป็นหยังมาง่ายดอก ยานมันท่วมโดน ปกติเป็นอาทิตย์ปุ่นนะครับอันนี้มันไข่อยู่มัน สี่มือสามมือสี่มือนู่น กินแต่ไข่ เฮ้ย มันก็แปลกๆกันไหม
อืม
หืม
ก็ได้ปิดเตา
พี่ตาเลี่ยนจะมากสิ
เออ
นั่งผมนี่ก็ได้
ไม่รถจีนอ่ะ ฝ่ายว่าเมื่อปุ๋ยอ่ะ
พี่ตาเลี่ยนกำลังมา
ที่มาใส่ไปเข้า
ปกติผู้ต่อผู้ตัวมันก็มาหลายอยู่ครับรุ่นนี้ พี่ตาเลี่ยนมาหอดแล้ว แต่ว่าตา
แล้วก็
ฮะ
คำเดียว
คำเดียว อ๋อคำเดียวก็รู้แล้ว
สอนส้มสดกุ้งเลยนะ กุ้งทรงเคียงนี่มันก็ มาวัน
บ่อยู่ ใช่บุ เอาคือเที่ยงแท้
ด่วนๆยังมีโอกาสได้ไม่กินเขากับสองผู้ชายเพิ่นครับ เป็นเกียรติเป็นเกียรติมื่อเลย เป็นความหนาเหี้ยตายครับ
อ๋อไม่คม
ที่ก้มกับว่ามากินน้ำเลยครับแต่ทั้งไหนบ่
เล่นงาน
อืม
แกเฝ้าไปบ้านปุ๋ย
เล่นงานเล่นงาน
หาบ้านปุ๋ยทำไม
บ้านปุ๋ยให้พี่สาวผมเนี่ยเหรอ พี่เต้งไหม พี่สาวกับว่ากล้าใส่น้องเลยครับยันน้องได้เงิน
มันก็เป็นเนาะ
ใส่ขี้ เจอเสียงเขา อืมจับจัง
เพื่อต่อตา
ใส่น้องเลยใส่น้อง
กินไปแซ่บกินไปแซ่บนะพออยู่มุมวัดเนี่ยนั่นแหละ
บ่คือกัน ราคาน้องแล้วราคาผู้อื่นบ่คือกันเนาะ
อันนี้แจงกับบ่มาแล้วมื้อนี้ยังไงบุ
เอ้ยมาผมไม่เอาค่อย
ตาแสงกับไม่เห็นเนาะ
เคยหนาได้เหลือบ
เสียหยาตรงหน้านี้
ร้านนี้ได้บ้านนะ เหมือนใครเลย
มาบ่
เดี๋ยวเบิ่งสักกันนะใครจังบอกพวกบอกพวกบอกพวกไว้ เราธรรมดาให้เรา
โอ้อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วเหรอ
จำเจ้าดิจะตาย
เพื่อ
อิ่มแล้วครับ
เด้อตาบ่กลัวคือ
อิ่มกันหมดทุกคนแล้วครับย่างอีตาเลียนเราแสบแห้งหมดดูครับอุ้ยแสบพี่น้องแสบแสบหมดตัวอย่างเลยบ่ดู
มันแจ้งให้ข่อยเบิด
แสบแสบ
ที่ว่าอยู่มันว่า
วันนี้ก็สิไป
เปลี่ยนเพิ่น
หันกล้วยหาเวียกหางานแต่ละคนแล้วครับบัดนี้ กินข้าวกินน้ำอิ่มเด้อ ซอยที่ยากก็สิไปหาหมอนะหมอนัดเพิ่น หมอนัดนี่ยังวันเสาร์ เอามาเฮ็ดคือเถอะ <laughs> เอากระเสียงอีตาเลียนเรา
หอมน้องแก
กินไปเรื่อยๆก่อนผมก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อน พาพี่น้องเฮามากินข้าวครับ คั่วหนูอ่อมหนู ก้อยกุ้ง กุ้งโคโยตี้เนาะครับแซ่บหลายพี่น้องมื้อนี้ เอาท้ายนี่ก็ขอบคุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่กูทุกคนแหละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่จนจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไป
จังหวัดใดก็บอกนี่
คลิปหน้าสามทิศที่ภาพมายังพี่น้องก็จะค่อยชมค่อยติดตามครับภาพเสียงเนื้อหาจิตวิทยาท่าทางอะไรบ่มบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยด้วยครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ